ครับสวัสดีทุกคนครับกับแฟนรายการตู่มัชฟันนะครับพบพี่ตู่อีกแล้วนะครับวันนี้ใครสายปลาดุกจะพลาดนะครับพี่ตู่มีวัตถุดิบจากทะเลมานะครับนั่นคือปลาดุกทะเลนะครับเดี๋ยวพี่ตู่จะมาทำเมนูปลาดุกทะเลผัดฉ่านะครับเดี๋ยวมีเครื่องผัดฉ่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับวัตถุดิบของวันนี้มีอะไรบ้างใครสายผัดฉ่าอย่าพลาดนะครับเมนูปลาดุกทะเลผัดฉ่าเนี่ยถ้าอร่อยก็ต้องทำแบบพี่ตู่เนี่ยแหละครับถึงจะอร่อยนะครับเดี๋ยวเข้าไปติดตามกันนะครับว่าพี่ตู่มีเคล็ดลับในการทำปลาดุกยังไงให้อร่อยนะครับไม่เละเวลาเราไปทำผัดฉ่าแล้วมันน่ารับประทานนะครับเดี๋ยวมาดูเคล็ดลับในการทำปลาดุกทะเลผัดฉ่ากันครับกับเมนูวันนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับเข้าไปในครัวไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะครับไปครับ มาดูกันว่าทำผัดฉ่าต้องมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็น ปลาดุกทะเล หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เอามารอไว้ พริกเหลือง พริกขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยง กระเทียม กระชาย มะเขือเปราะ ใบ กะเพรา ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงกับเขียว อันนี้พริกไทยอ่อน หลักๆก็มีแค่นี้ เดี๋ยวไปทำกันต่อ มาลงมือทำกันเริ่มจากอันนี้ก็เป็นรากผักชีพี่ตู่ใช้สักประมาณ 3-4 ราก ต่อด้วย กระเทียมอันนี้สับแล้ว ประมาณสัก 3-4 ช้อนโต๊ะ พริกกะเหรี่ยง สัก1ช้อนโต๊ะก็ได้ กะเอานะครับ พริกขี้หนู ก็ พอๆกันสัก1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะอันนี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ กว่าๆที่ใส่เยอะหน่อยก็จะเป็น พริกเหลืองอันนี้จะทำให้กลิ่นของผัดฉ่าเราจะมีรสหอมน่ารับประทานแล้วก็จะไม่เผ็ดเกินไปประมาณนี้ เดี๋ยว มาเริ่มโขลกกัน โขลก เนี่ยตำแต่การตำ พริกผัดฉ่าเนี่ย เราไม่ต้องตำให้มันละเอียด ตำพอหยาบๆให้มีทั้งเส้นใบของพริกเหลืออยู่ ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะเก็บขึ้นแค่นี้ก็จะน่าจะพออันนี้เก็บขึ้นแล้วเดี๋ยวเราเก็บขึ้นเอาไปพักไว้ก่อนแล้วไปทำอย่างอื่นกันต่อ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเคล็ดลับในการทำให้ปลาดุกทะเลผัดฉ่าเราไม่เละกันพี่ตู่เอาปลาดุกที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยเอามาทอด1รอบแต่ไม่ต้องให้สุกมากนะครับ สุกประมาณสัก 30% เนี่ยลงไปชาแป๊บเดียวเนี่ยเขาเรียกไปทำให้มันผัดฉ่าให้มันชาอย่างเงี้ยเคล็ดลับในการทำให้ปลาดุกของเราน่ารับประทานบางที่ที่เราไปทานดูแล้วเนี่ยปลาดุกมันเละก็เพราะว่าเขาเอาไปผัดกับน้ำพอโดนน้ำเนื้อมันก็จะยุ่ยพอเราเอามาโดนไฟสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเราเอาไปผัดต่อเอาขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็จะผัดอย่างเงี้ย ซ้ำๆกันมี การผัดให้เราไปสะดุ้งกับน้ำมันก่อนอย่างนี้ก็เอาไปผัดอีกรอบหนึ่งลงไปเลยอย่างนี้ลงไปเลยลงไปแป๊บเดียวนะครับอย่านาน ไม่ต้องให้มันสุกเดี๋ยวเราให้ไปสุกที่กระทะอีกครั้งหนึ่งที่เราจะ ทำตอนเครื่องผัดฉ่าเรากลับในกระทะมันก็จะไม่เละด้วยเหมือนกันอันนี้แค่นี้เอาแค่สะดุ้งไฟเอาขึ้นมาพักไว้ก่อน ไปทำอย่างอื่นต่อ มาลงมือผัดกันเริ่มจาก กระเทียมใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ต่อด้วย พริกแกงผัดฉ่าที่ตำไว้แล้ว ใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะต่อปลาดุกทะเล1กิโลหรือกว่านั้นก็แล้วแต่คนที่ชอบเผ็ดก็ใส่มากกว่านั้น ก็ได้ ผัดให้เข้ากันแต่อย่าไปเปิดไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ต่อด้วย ซอสหอยนางรม พี่ตู่ใช้2ช้อนโต๊ะ ลงไป จะทำปรุงให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาปลาดุกใส่ อันนี้ก็เป็น ซอสปรุงรสฝาเขียว ใช้สักประมาณ1ช้อนโต๊ะ ประมาณกันเอง น้ำปลา อย่างดี ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะหรือกว่านั้นเนี่ยเราชิมเอาเองถ้าใครอยากทานเค็มหน่อยนึงก็ใส่เพิ่มได้ผัดฉ่าก็จะเผ็ดเค็มแล้วก็หวานตามเล็กๆตอนนี้เราก็ผัดให้ ทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน น้ำตาลทราย ประมาณ ไม่เกิน1ช้อนโต๊ะ เพราะว่าผัดฉ่าเนี่ยจะไม่หวานนำ ตามด้วย อันนี้จะให้หอมก็ใส่พริกไทย ป่นสัก1ครึ่งช้อนชาก็พอ เอาละผัดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลย ตอนนี้เราก็ปรุงรสเสร็จแล้วนำปลาดุกทะเลที่เราเตรียมไว้แล้วตั้งแต่ทีแรกผัดไว้แล้วให้สุกประมาณหนึ่ง เอามาใส่ขั้นตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องไปคนมัน ใส่ส่วนที่เหลือให้หมดวางไว้ไม่ต้องไปคนมัน เพราะว่าปลาเราก็พอจะเริ่มสุกพอประมาณแล้ว เนี่ยใส่ทิ้งไว้ อันนี้กระชาย ใส่ประมาณสัก1หรือ2ช้อนโต๊ะหรือกว่านั้นแล้วแต่ว่าเราจะทานกระชายมากแค่ไหนนี่ผัดฉ่าก็ต้องมีกระชาย ตามด้วยพริกไทยอ่อน อันนี้ก็ประมาณสัก1ช้อนหรือ ประมาณ1ช้อนโต๊ะเนี่ยแหละ อยากจะทานไอ้พริกไทยอ่อนมากก็ใส่เพิ่มได้ ยังไม่ต้องรีบกลับ อันนี้ต้องเปิดไฟอ่อนๆไว้นะครับ แล้วก็มะเขือเปราะเนี่ย ให้หั่นบางๆ ใส่ไปตอนนี้ ตามด้วยใบมะกรูดผัดฉ่าก็ต้องมีใบมะกรูด กลิ่นจะได้หอม แล้วก็ ค่อยๆกลับทีนี้เรากลับแล้วนะกลับปลาเอา สิ่งที่เราใส่ไว้กลับอันนี้เราก็จะกลับได้แล้วเพราะปลาก็จะสุกไปทั้งหมดแล้วเห็นไหมครับว่าปลาเราจะไม่แตกเพราะเราทอดไปก่อนหน้านี้แล้ว ตามด้วย พริก ชี้ฟ้าทั้งแดงและก็เขียว ใกล้จะเสร็จแล้ว ตามด้วย ใบกะเพราใครจะใช้ใบกะเพราก็ได้หรือจะเป็นใบโหระพาก็ได้ ใครชอบ โหระพาก็ใส่ใครชอบกะเพราก็ใส่อันนี้ ตามใจชอบ ผัดฉ่าปลาดุกทะเลก็เป็นอันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานทานกันกับเมนูนี้ อร่อยก็ต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวไปทานด้วยกันครับ เอาละครับก็เสร็จแล้วครับกับเมนูปลาดุกทะเลผัดฉ่านะครับผัดยังไงให้อร่อยก็ผัดแบบพี่ตู่เนี่ยแหละครับอร่อยแน่นอนนะครับใครสายชอบกินปลาดุกนะครับทะเลผัดฉ่าก็ทำตามพี่เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับในเมนูนี้เนี่ยอร่อยอร่อยใครชอบเมนูสมุนไพรเผ็ดร้อนกับเมนูนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ตู่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่ตู่ไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย <laughs> หิวแล้ว